สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ก้าวไกลแฉกลาโหม ใช้งบ เจ็ดล้านห้าแสน จ้างขันน็อต สิบสี่ ตัว แงะ จี ที สองร้อย ทั้งที่ไม่ปรากฏเอกสารงบปีที่แล้ว ขอข้อมูลอ้างเป็นความลับ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ สอง มิถุนายน ที่รัฐสภา นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทรา พรรคก้าวไกล อภิปรายถึงการใช้งบประมาณกระทรวงกลาโหม ที่ไม่ปรากฏเอกสารงบประมาณ ว่าปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมากองทัพบกทำสัญญาจ้าง มูลค่ารวม เจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ไปตรวจสอบเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่อง ตกเครื่องละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งถ้ายังจำกันได้ มันคือไม้ล้างป่าช้าลวงโลก ที่พอแงะดูข้างใน มันว่างเปล่า สุดท้ายแค่กล่องพลาสติกเปล่าสีดำ มีหนวดกุ้งชี้ไปชี้มา ไม่สามารถนำไปใช้ตรวจจับอะไรได้ทั้งสิ้น จนถึงวันนี้คดีความก็ยังไม่ได้ข้อสรุป และเมื่อตนพยายามขอข้อมูลรายละเอียดสัญญาหารจ้าง ตรวจสอบ จี ที สองร้อย จากกองทัพบก และสวทช ก็ได้คำตอบว่าเป็นความลับ ตนจึงสงสัยว่ากระทรวงกลาโหมเอาเงินภาษีไปช่วยนายพลไม่กี่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง จี ที สองร้อย เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วให้รอดพ้นคดีหรือไม่ เพราะเมื่อเร็วๆนี้ ปปช.ก็มีมติว่าไม่สามารถชี้มูลความผิดได้ นายจิรัฏฐ์อภิปรายต่อว่าตนมีประเด็นเดียวที่อยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจง คือกลาโหมเอาเงินภาษี เจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ไปจ้างตรวจสอบกล่องพลาสติกเปล่าสีดำในราคาชิ้นละ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ชิ้น เพื่ออะไร เพราะทั้งโลกเขารู้กันว่าข้างในไม่มีอะไร กระทรวงกลาโหมใช้งบได้ไร้สติสตางค์ขนาดนี้เลยหรือ ค่าแงะแกะกล่องพลาสติกขันน็อตตัวเล็กๆ สิบสี่ ตัว หนึ่งหมื่น บาท ขอให้ชี้แจงด้วย เพราะชาวบ้านรอฟังอยู่ ถ้าตนไม่อ่านเอกสารงบอย่างละเอียด คงไม่สังเกตเห็นว่างบประมาณนี้ ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณปีที่แล้วเลย จึงกลัวว่าปีนี้จะแอบเอางบไปใช้แบบลับๆล่อๆอีก และอยากแนะนำให้นายกอ่านเอกสารงบที่ตัวเองเป็นคนอนุมัติบ้าง จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง จะไปอ่านทำไมนิตยสารแต่งบ้านจัดสวน ก็ในเมื่อตัวเองอยู่ในบ้านพักหลวงในค่ายทหาร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ